ทุกคนเรากินน่้ยอร่อยเด็ดไปแล้วเราลืมดูไปนะมันมีขนมถ้วยด้วยนะทุกคนน่าทานไหมฮะทุกคนมีขนมถ้วยด้วยนะอ่าไปเดี๋ยวเราเดินไปวัดกันเลยนะฮะไปดูว่าในวัดมีอะไรจากร้านบุฟเฟ่เข้าวแกงตรงข้ามกันเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปวัดทุกคนวัดหนองวันเปรียงวัดหนองวันเปรียงนี่ข้างในมันมีอะไรบ้างฮะพี่จ๋าทาวีสุวรรณและหน้าน้อเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูนะทุกคน นี่ฮะข้ามไปเลยอยู่ตรงข้ามเลยนะฮะน่จ้าวัดหนองวันเปรีย่ยงทุกคนนะฮะบ <c oughs> <ฮะ>ุฟเฟ่ข้าวแกงจะอยู่ฝั่งโน้นนะฮะป <c oughs> ระมาณแล้วตัวนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวฮะ <c oughs> นะฮะาเวสวรรณองค์สวยมากทุกคนสวยเลิศมากทาเวสุวรรณองค์เด่นเนาะ อันนี้ต้นอะไรอะฮะอันนี้ไม่เป็นดอกตัวผู่อ่ะเนาะคล้ายๆกับต้นลานต้นตาลประมาณเนี้เอานี้ต้นตัวเมียนี่ต้นตัวเมียอยู่ในวัดหนองวันเปรียงนะฮะตรงข้ามกับร้านบุฟเฟ่ข้าวแกงตรงหนองวันเปรียงเฮ้ยนี่ลูกอะไรอะทุกคนนี่ฮะลูกอะไรเอ่ยมีลูกเฉียงล่วง ไว้เทวีสุวรรณของทอนกันด้วยนี่หาเาวีสุวรรณต้นอะไรอีกเนี่ยตรงแถวฟิวเจอร์พาร์คลังสิตก็มีต้นเนี้ยอา้าวนี่ต้นตัวอะไรอ๋อนี่มีกัญชาด้วยทุกคนจ้า กัญชาเยอะมากใครจะเอากัญชาไปทอดผัดเผ็ดกระเพราเนี่ยมาเด็ดในวัดนี้ได้เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปหาเนี่กัญชากัญชาอ๋อนี่เป็นเป็นวัวสองหัวทุกคนอกัญชาเยอะเลยนะพี่นะแล้วมีใครมาเก็บไปม้างไหมเก็บไปผัดเผ็ด ไปชงกินเนาะกินเยอะไหมได้มันมีประโยชน์มีโทษยังไงบอกแกมนเล็งแกแบวบอว่าแต่เขาบางคนก็เด็ดไปไปทอดกับผัดเผ็ดอะไรกับเผาอะไรก็อร่อยเนาะได้ทอดไข่ไทอดไข่ได้ด้วยเหรอได้อร่อยเหรอกินแต่ถ้าทอดไข่ี่ต้องใส่เยอะแค่ไหนเเหมือนชะอมไหมก็พอประมาณแล้วแล้วถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันเมาได้ไหมมันก็มีฤทธิ์เหมือนกันเนาะอ๋อดีจังเลยพี่แต่วัดนี้สวยนะพี่นะอันนี้ผมมาจากกรุงเทพมางานพุ่มพวง ประทับกระดานแล้วก็มานี่ฮมาพักที่ไก่เพชรนะรีสอร์ทไก่เพชรเนี่ยเดินไปปกิโลแล้วมากินบุฟเฟ่เข้าวแกงเ,เนี่ยฮะภูเขาฝั่งนูน้นแล้วก็มีบ้านเตี๋ยวเป็ดก็อร่อยนะแล้วก็เค,ค้กตรงเนี้ยฮะหนองพงนกอะในปั๊มก็อร่อยเนี่ยฮะไปกินมาเนี่ยทุกคนอ๋อนี่พีปูกเองเหรอครับนอะแข็งแรงโตดีิเนาะดินมันดีเนาะ ดูสิงามมากเลยแล้วมันออกเม็ดบ้างไหมพี่ยังยังไม่ได้กำหนดนั่ยังออกอยู่แล้วนั่นจะบัวสองหัวหรอ,หอเป็นบัวกับของใครยังไงฮะเข้ามาให้อ๋อถาวายอ๋อถวายก็เลยเก็บเอาไว้ดูนะเป็นเปยนักท่องเที่ยวมาถ่ายมานี่มาไหว้ท้าเวสุวันโนกันนะนะครับวัดหนองวันเปรียงทุกคนซึ่งจากตรงนี้ ไปวัดทับกระดานวัดพุ่มพวงฮะไปไหว้หุ่นพี่พึ่งไปขอพรนี่หลวงพ่อใหญ่สีมหาภูทุกคนออกทางนี้ก็ได้ฮะแล้วก็จะเจอสี่แยกนะฮะหนองวันเปรียงทุกคนคือบุฟเฟ่ต์ข้าแกงเมื่อกี้อยากจะบอกนะตามใจตามตรงเลยนะแต่ไม่กล้าบอกในร้านก็คือรสชาติของเขานี่คืออร่อยมากเพราะเดี๋ยวจะหาว่าเราอวย อร่อยจริงแกงแกงคั่วกิ้งนี้รู้เลยว่าเขาใส่ใจนะเครื่องเทศเครื่องเครื่องของมันถึงอะ่ะเพราะบางที่ไม่อยากจะเปรียบเทียบบางที่ไปกินมาเนี่ยบางทีมันเหมือนกับแค่เป็นเครื่องแกงผัดผัดไปไปซื้อเครื่องแกงมาสับสับโยนโยนไปแต่นี้คือเขาใส่ใจในความแบบเข้มข้นจริงๆแล้วก็ที่สําคัญชอบมากคือแกงปลาสวายก็ยังอร่อยนะที่รูที่สําคัญที่เลิศที่สุดกําพิกค่ะ น้ำพริกโคตรอร่อยฉันกินแบบแทบจะเอาลิ้นเรียจานเลยค่ะแต่เรากินเยอะไม่ไม่ได้นยฮะเพราะว่าเราเป็นคนมื้อเช้าจะกินแบบเบาๆกินน้อยขนมจีนอีกนะทุกคนเห็นไหมขนมจีนนี่คือแบบอืขนาดกินน้อยนะก็กลายเป็นเท่ากับเรากินสองจานเลยนะถูกไหมครับปกติคนเรากินจานเดียวอาจจะข้าวเต็มที่ก็ไม่ต้องเยอะมากแต่ว่ามื้อเที่ยงเราค่อยกินต่ออย่างเงี้ยฮะจะเน้นมื้อเช้าแต่ว่าก็ไม่เยอะนี่วัดไผ่ขาดนะฮะทุกคนใครจะทําบุญ ยี่สิบเจ็ดอ่างเลยมาแล้วนี่ฮะนี่คือวัดหนองวันปรีอย่างทุกคนมีประวงประวัติด้วยเคยเป็นสำนักสงฆ์เหมือนกับวัดทับกระดานนั่นแหละเ็เป็นเคยเป็นสำนักสงฆ์ทุกคนนะฮะก็ทำนุบำรุงศาสนาเพราะตอนนี้เนี่ย บางเรื่องของการเมืองบางทีก็ไปกระทบกับศาสนาอย่างเช่นไปสนับสนุนสุราเสรีอยนงนี้ไม่ควรเหมือนกันเนาะเพราะบางทีศาสนาอิสลามเนี่ยเขาเขาซีเรียสเรื่องนี้มากเรื่องบริการทางเพศขายเพศ เ,เซ็กเวอร์เกอร์อ,รอ,รอย่างเงี้ยศาสนาอิสลามก็จะเคร่งมากเขาจะไม่ไม่เห็นด้วยนะฮะฉะนั้นเราจะมีนโยบายแบบบ้าๆบอๆแบบเนี้ยเราไม่เอานะฮะที่เป็นแบบอบายามุกเพราะว่าอย่างสุราเสรีเนี่ยพอเมามันทําให้เกิดผิดศีลข้ออื่นด้วยถูกไหมทุกคนไปขโมยพูดปดไปมั่วโลกีคบชู้นี่ต้นเปนอะไรฮะชวนชมรายเรียงฮะทุกคนเนี่ยเดินออกไปก็จะเจอบุฟเฟ่ ข้าวแกงอร่อยมากทุกคนเขาบอกแต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นร้านเล็กๆแต่เราบอกว่าเป็นร้านใหญ่นะพื้นที่บริการดีมากยิ้มแยม้มางเงี้ทำให้ลูกค้ารู้เลยว่าเจ้าของเป็นคนดียิ้มแยม้มเป็นมิตรนะฮะคืออย่างนี้ยคือสเสน่ห์นะฮะทุกคนสเสน่ห์เลยไปได้สวยแน่ๆทุกคนนะฮะเดี๋ยวจะบอกต่อให้โลกรู้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เราช่องนี้จะเป็นช่องเล็กๆแต่เราดีใจอย่างที่บอกว่าเรามีโฆษณาเข้าเราไม่เคยผยองนะฮะแต่เรารู้สึกขอบคุณทุกเส้นทางการเดินทางที่เราแวะเวียนไปนะฮะที่มีน้ําใจไมตรีทักทายการบริการให้กันอย่างงี้ยฮะเราจะบอกต่อฉะนั้นช่องของเราเนี่ยแต่บางทีเราก็ยอมรับนะว่าพลาดเหมือนกันบอกตรงพลาดในการที่ไปแล้วบางทีเราก็กลับไม่ได้แล้วไงถูกไหมเข้าร้านเข้าไปแล้วเขาบริการไม่ดียังไงบางทีมันก็เอาถ่ายไปแล้วอ่ มาแลว้วอะถูกไหมฮะท่านถึงบอกว่ามันก็ต้องทําหน้าที่ไปนะฮะมันก็พูดธมนแต่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นตะ์อะโอเคลดมากนะฮะลดมากน่ารักจริงนะฮะนี่หานกนกเอียงเห็นไหมแก๊กแก๊กแก๊ก๊กไไหนล่ะวันนี้ไม่มีนกแก๊กเลยเหรอรดมะกรูดทุกคนลดมากมาก